สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้ครับเรามาคุยกันถึงเรื่องราวแห่งความวิปโยคฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกแล้วก็ฟุตบอลชาย ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะฮะอ้าวไปคุยเรื่องฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกกันซะก่อนเกิดเหตุการณ์วิปโยคอะไรเกิดขึ้นไทยของเรานะครับนัดแรกพ่ายแพ้ให้กับสเปนสองต่อห้าแล้วก็กลับมาชนะแคนาดา หกสาม ในขณะที่โคลอมเบียฮะชนะแคนาดา สองศูนย์ แล้วก็มาโดนสเปนถล่ม ห้าหนึ่ง ทำให้ประตูได้เสียของไทยเนี่ยดีกว่านั้นเพียงแค่ไทยหยิบผลเสมอได้จากโคลอมเบียไทยจะทะลุเข้ารอบในทันทีนะฮะซึ่งนี่เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับกับช็อกสุดๆเพราะไทยพ่ายแพ้ให้แก่โคลอมเบียสี่ประตูต่อหนึ่งนี่คือมหาวิปโยคส่งผลให้เราตกรอบในทันทีฟุตซอลเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีชุดที่สามารถเล่นได้อย่าง balance กันทั้งสองชุดหรือสามชุดเพราะปัญหาตั้งแต่นัดที่แล้วเห็นแล้วว่าพอชุดสองลงเกมโดนบีบบังคับทันทีด้วยรูปร่างของผู้เล่นเรานะฮะเราใช้ความคล่องตัวการต่อบอลเข้าทำแกะสลัดออกมาเท่านั้นนะถ้าการเบียดหนึ่งต่อหนึ่งนี่สู้ยากโดนออกนำไปก่อนตั้งแต่ห้านาทีแรกหลังจากนั้นนาทีที่แปดโคลอมเบียก็หนีห่างไทยไปเป็นสองต่อศูนย์ซึ่งยากเลยทีนี้จากฟรีคิกนะก็เล่นสั้นมาแล้วก็ยิงยัดก่อนที่บอลมันจะโอลพันโอลเกฮะคุกคลิกหลุดไปถึงซานเซโดนะซัดให้โคลอมเบียหนีไปตอนนั้นคือแบบโอ้โหใจโคตรเสียเลยทำไมเราพลาดง่ายขนาดนี้หลายครั้งหลายจังหวะไม่ละเอียดนะครับซึ่งช่วงนั้นเราส่งชุดสองลงอ่าก็เป็นแบบนี้โดนแบบนี้ประจำชุดสองทดแทนชุดหนึ่งไม่ได้แต่จากนั้นนะชุดหลักครับลงมาและสามารถทำประตูตีตื้นได้จากอาริยาแซ่เติ้ลลูก สองหนึ่ง นี่ทำชิ่งกันนัทมนสวยงามแล้วยิงโล่งๆเข้าไปน้องก็สะอกสะใจครึ่งหลังก็หมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาแน่นะอีกแค่ประตูเดียวเราจะเข้ารอบแล้วสุดท้ายมาหงายเก่งส่งชุดสองลงไปบรรลัยอีกแล้วนะฮะเขาพลิกยิงง่ายๆ สามหนึ่ง ชุดหนึ่งชุดสองต่างกันมากลงปุ๊บเรียกว่าโดนปั๊บจะทำยังไงได้ล่ะจะส่งชุดหลักลุยตลอดเลยก็ไม่ได้ทีนี้เนี่ยปัญหาอยู่ที่การเลือกตัวผู้เล่นเหมือนมีดีแค่สี่ตำแหน่งเขาเรียกว่ารอโดนเปิดบอลเปลี่ยนแกนนี่เรียกว่าเตะทิ้งแบบอนาถเลยนะฮะเตะไปซื่อๆนี่เออกว่าจะมาเล่น power play เนี่ยเหลือเจ็ดนาทีนะฮะมาเล่น power play คือเรียกว่าเล่นก็โดนอ่ะเพราะว่ามิติอะไรแทบไม่มีเลยนะฮะลุ้นไม่ได้เขาดักปุ๊บยิงสวนปั๊บวิถีพุ่งเข้ากรอบเรียบร้อยเลยนะฮะเป็น สี่หนึ่ง ประตูนี้ก็ปิดจ็อบนะฮะทำให้ไทยของเรามีเพียงแค่สามคะแนนจากการลงเล่นสามเกมโคลอมเบียมีหกนะฮะเข้ารอบตามสเปนไปเซ็งจริงๆแมตช์นี้ต้องสร้าง squad ทีมให้ใหญ่กว่านี้สำหรับทีมหญิงของเรานะครับร่วงแล้ว bye bye ส่วน ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียครับเอาไปไล่เลียงทีมอาเซียนกันดีกว่ารวมถึงทีมไทยด้วยที่เตะไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับเจอกันเองตีมอร์เจอบรูไนฮะเป็นตีมอร์แข็งกว่าบรูไนฮะอัดบรูไนไป สองประตูต่อศูนย์นะมีสามแต้มแล้วสำหรับติมอร์นะถ้าเจอกันเองบอกหวานเจี๊ยบฮะทั้งที่โดนลบไปคนละยี่สิบกว่าลูกที่จบไปแล้วนะครับกรุ๊ป บี เขมรชนะสักทีฮะชนะกวมครับเออชนะกวมที่โดน ยิงติดลบไปสามสิบเอ็ดลูกนะห้าประตูต่อหนึ่งฮะในขณะที่คู่ของมาเลเซียยังโชว์ฟอร์มสุดยอดครับมาเลอัดสิงคโปร์ไปที่สองประตูต่อหนึ่งสุดท้ายต้องวัดผลกับเวียดนามนะฮะในนัดสุดท้ายซึ่งวันนี้เวียดนามก็ซัดมาเก๊าแหลกไปแล้วประตูได้เสียเวียดนามนี่เยอะกว่ามาเลนะฉะนั้นมาเลโจทย์เดียวเลยก็คือเอาชนะเวียดนามอย่างเดียวเลยไม่มีเรื่องอื่นขณะที่อีกกรุ๊ปหนึ่งที่ต้องบอกว่าฟอร์มโคตรอลังการเด่นสุดๆแล้วหายใจสะดวกสุดๆใครจะคิดว่าพม่าจะมาถึงจุดนี้หลังจากพวกเขาใช้ความแกร่งฮะในการเล่นในบ้านวิ่งเข้าใส่สุดคลั่งแล้วระเบิดฟอร์มนะฮะทุบโอมานไปสองประตูต่อศูนย์แบบเท่ๆฮะทั้งๆที่โอมานเนี่ยแบะเบียดคะแนนกับเมียนมามาโดยตลอดครับโอมานนี่สอยซีเรียสอยเนปาลมาแบบขาดขาดมาเจอพม่าดับเอาฮะเท่ากับว่าพม่านี่ชนะสามเกมรวดเลยตบอัฟกาตบเนปาลตบโอมานฮะนัดสุดท้ายขอแค่เสมอกับซีเรียได้ผมว่าพม่าเข้ารอบแน่นอนนะจากฟอร์มนี้ฮะในบ้านไม่มีอะไรพลิกผันประตูได้เสียบวกอยู่เยอะด้วยนะฮะบวกตั้งแปดสมแล้วกับฟอร์มก่อนนี้ที่อุ่นเครื่องชนะจีนมาทำให้จีนอับอายพม่าประกาศศักดาณวันนี้และอย่าลืมครับว่าพม่าไปบอลโลกเด็กมาแล้วเยาวชนนี่แข็งจัดเพียงแต่ว่าปัญหาก่อเกิดเรื่องของการเมืองไม่งั้นพัฒนาได้ยาวเลยนะฮะดูฝีเท้าแต่ละคนเนี่ยนักเตะพม่ามองโมลวินอย่างนี้โคตรดีคราวนี้น่าจะได้ไปพังงาดแล้วนะฮะส่วนไทยของเราหลังจากก่อนหน้านี้โชว์ฟอร์มอันสุดเท่ตบมองโกมาตบมาลดีฟมาเกมง่ายทั้งสองเกมแต่ก็พอเห็นทรงนะว่าชุดนี้ไอเดียสร้างสรรค์ในการเข้าทำเนี่ยน้อยหลังยังมีช่องโหว่อยู่มากนะฮะเจอแบบมาลดีฟหลุดมายิงกันโล่งๆอันนี้อนาถสุดวันนี้เจอดักปิดทุกช่องทางครับกองหน้าเติร์กเนี่ยเก็บบอลได้นะฮะพักบอลแล้วเล่นต่อเกมโต้อันตรายนะในขณะที่ของเราเนี่ยไอเดียเป็นศูนย์เลยแล้วผิดพลาดเองเยอะนะครับลูกที่เสียสองลูกในครึ่งแรกเนี่ยชัดเจนเลยนาทีที่สิบสี่กับยี่สิบสี่พลาดทั้งสองลูกพลาดแรกอ่ะเกิดจากปองคุณนะฮะปองคุณที่ลงมาแทนผู้เล่นที่บาดเจ็บปองคุณลงมาแล้วแจกเลยคือบอลเหมือนไม่มีอะไรครับเพียงแค่เติร์นะขยันขยันแล้วก็วิ่งไล่แต่ปองคุณน่ะจับบอลลั่นจริงๆ basic การจับบอลในชุดนี้มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะจับบอลลั่นเป็นประจำอันนี้คือการผิดพลาดที่หนักหน่วงที่สุดลั่นแล้วโดนเบอร์สิบเอ็ดของเติร์กฉกเข้าไปจบสกอร์มีสลับขายิงด้วยนะแสดงให้เห็นถึงถึงความมั่นใจของผู้เล่นเติร์กเมนิสถานว่าประสบการณ์และชั้นเชิงเนี่ยถูกเคี่ยวกรรมมาตั้งแต่การฝึกซ้อมแล้วเหมือนกันกับลูกสองที่เสีย ลูกสองที่เสียเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไรเติร์กก็ตักยาวๆมานะฮะบอลตกคือระยะมันใกล้ผู้ศัตรูถ้าผู้ศัตรูวิ่งมาแล้วหวดออกไปเต็มๆเนี่ยยังไงลูกนี้ก็ไม่เสียแต่ประตูไปยืนกักแล้วรอให้บอลมาถึงตัวนะฮะอย่างใจเย็นอย่างชิลสุดท้ายบอลตกไม่เป็นใจโดนแนวรุกของเติร์กฉกแล้วก็เข้าไปยิงอันนี้เรียกว่าเหวอจัดนะแถมครึ่งหลังกลับมาขึงขึงแล้วแบบเจาะไม่เข้าจนมาเจอเติร์กนะฮะเตะมุมสั้นแล้วก็ยิงฉลับเปลี่ยนทางเข้าไปนะดวงเติร์กนี่คือมาแบบเหนือเมฆอ่ะเหมือนจะวิ่งแบบไม่หมดด้วยนะแต่ไปไปมานะพอไทยไล่มาหนึ่งประตูเติร์กหมดทีนี้เจอพิชยะชัยวรางกูลพักอกยิงเข้าไปด้วยขวานาทีหกสิบสี่มีลูกฮึดจากนั้นคือแบบเฮ้ยสภาพของเติร์กเหมือนหมดเหมือนล่อยหลอลงไปมันทำให้ไทยแบบสร้างปรากฏการณ์ความฮึดสู้ในเฮือกสุดท้ายเพราะชุดนี้ที่เห็นคือวิ่งบี้ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจังหวะหรือเทคนิคอะไรมันไม่ได้สวยคนจะลากก็ลากแบบลุยๆติดๆนะแถมมีบางคนที่แบบนอกเกมด้วยนอกเกมแบบเหยียบขาเขาดื้อๆถ้ามี วี อาร์ คือโดนแดงแต่ชมตรงที่ว่าลูกฮึดทำให้เกมกลับมานะฮะลูก สามสอง ปกรณ์สุทธิประภาอันนี้คือน้องเขารับบอลโดนจากเพื่อนนะฮะเอาบอลลงแล้วเขาแบบแต่งล็อกจนหัวหมุนแล้วซัดแสกหน้าเลยนะความคมมีอยู่แล้วขอและความขยันและความตั้งใจบทบี้จนเติร์กหมดโดนไล่มา สามสอง แล้วเติร์กก็แบบนอนเจ็บบ้างอะไรบ้างทวงเวลาบ้างยื้อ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 จนสุดของเราเนี่ยต้องบอกว่าระบบมันไม่ได้แล้วตอนเนี้ยก็มีแต่โยนนะโยนซ้ายโยนขวาตะบี้ตะบันเข้าไปใช้แบบใช้ใจอะในการบดบี้นะฮะเกมไม่ได้สวยงามนะเราไปเสียเวลากับครึ่งแรกเนี่ยเยอะเกินไปเพราะว่าหลังๆเนี่ยเห็นจับบอลเนี่ยใช้ได้หน่อยนะฮะแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยเร่งไม่ขึ้นเองขนาดส่งให้เพื่อนสุดหน้าอนาถนะครึ่งแรกใช้คำนี้เลยเพราะว่าส่งให้เพื่อนแค่ส่งคืนหลังอ่ะเปิดไปนู่นเพื่อนต้องวิ่งไปตามเอานะฮะบอลเกือบออกคนละทีบว่าซะเออโคตรแบบเซ็งอ่ะครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังเนี่ยตาบี้ตาบันจะเอานะฮะแต่เอาคืนไม่ได้สุดท้ายเราตามไม่ทันเรากลายเป็นว่าแพ้เติร์กนะฮะสองต่อสามคาบ้านเติร์กอีกแล้วเหรอเอ็งอีกแล้วเหรอเติร์กชุดใหญ่ไม่พอเอาชุดเล็กค่าอีกเหรอ เออจริงๆแล้วก็หวังจะเซอร์ไพรส์นะจากชุดนี้เพราะว่าข่าวมันค่อนข้างเงียบก็คิดว่าเขาซุ่มเก็บตัวหรือเปล่าจริงๆมีปัญหาในการเก็บตัวจริงๆเพราะว่าโค้ชก็พูดอยู่ว่านี่นะเรามีเวลาเตรียมทีมน้อยแต่ทำให้ดีที่สุด ยู สิบเจ็ด รุ่นก่อนนี่โอ้โหประโคมข่าวกันอึกทึกคึกโคมดังมากชุดหัวฟูชุดซิวานะฮะชุดนี้ต้องมาดูว่าจะรอดหรือไม่รอดนะฮะหลังจากพ่ายแพ้วันนี้ สองสาม เนี่ยเพราะสุดท้ายเราต้องเอาชนะคูเวตสถานเดียวนะครับชนะคูเวตไม่พอต้องยิงเยอะไว้ด้วยเดี๋ยววัดมินิลีกกันนะพอมันเสมอกันหมดเนี่ยลูกที่ยิงได้นี่สำคัญนะนัดหน้าเติร์กนี่เจองานง่ายด้วยมองโกดูว่าเติร์กจะกดมองโกได้เท่าไหร่หวังว่ามองโกจะไม่ปล่อยจอยนะดูว่าจะเร่งยิงคูเวตได้สักกี่ประตูนะครับถ้าเข้ารอบได้ก็ปาฏิหาริย์เหมือนกันสำหรับทีมชาติไทยจะไปตั้งแต่ไกลโหหรือเปล่านี่แอนโทนีฮัสซันมาดูนี่ยิ้มเลยทีเดียวเสียง่ายไปหน่อยสามลูกน่าเจ็บใจนะฮะอ้าวคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยด้วยกับเกมนี้วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า